สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วงเที่ยงๆครับของวัน อังคารครับที่ 17 ครับเดือนกุมภาพันธ์ครับวันนี้ตรงกับวันตรุษจีนนะท่านผู้ชม บางร้านค้าบางห้างร้านครับก็ปิดทำการนะครับวันนี้แอดมินอยู่ในส่วนของบริเวณนี้ครับทางเข้าบริเวณท่าช้างนะครับวันนี้ท่านผู้ชมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศครับการท่องเที่ยวครับในส่วนของพระบรมมหาราชวังครับวันนี้ว่าจะคึกคักแค่ไหนครับ โอ้ท่านผู้ชมให้ดูครับในช่วงอากาศที่มันร้อนๆแบบนี้ครับ <laughs> เรายังเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวแบบเยอะมากครับท่านผู้ชมดูครับ เที่ยวในโซนทางยุโรปครับก็ยังเยอะครับในส่วนของทางเอเชียโดยเฉพาะจีนครับก็เข้ามาที่ประเทศไทยนะครับในช่วง 13-17 เดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเยอะมากกว่าปกตินะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองครับเทศกาลตรุษจีนทุกคนนี้ครับก็เลยทำให้นี่ครับบ้านเราครับคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านในในส่วนของพระบรมมหาราชวังและก็วัดพระแก้วนะครับว่าในช่วง สายๆวันนี้ครับนี่ครับบรรยากาศด้านในจะคึกคักแค่ไหนครับแอดมินเชื่อว่าด้านในครับคงจะคึกคักมากๆเพราะว่า นักท่องเที่ยวจีนแล้วก็พี่น้องชาวไทยครับก็อาศัยช่วงวันหยุดวันนี้ทุกคนนี้ครับมากราบไหว้ขอพรครับพระแก้วมรกตครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ในขณะที่ทางโซนยุโรปครับบางประเทศก็อย่างฝรั่งเศสครับก็เป็นช่วงปิดเทอมครับสั้นๆครับประมาณ2อาทิตย์ครับก็เลยทำให้นะครับบ้านเรายังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ แต่ปัญหาที่สำคัญท่านผู้ชมก็คือ หลังจากสายมาเนี่ยครับทุกคน อากาศมันเริ่มร้อนมากขึ้นฮะอุณหภูมิในช่วงกลางวันนี้ครับประมาณ 35-34 องศาครับแต่กรุงเทพปัญหาก็คือมันมีความอบอ้าวท่านผู้ชมมันมีความชื้นครับมันจะทำให้ไม่สบายตัวครับแล้วก็ท่านผู้ชมในส่วนตรงนี้นี่ฮะในช่วงเที่ยงๆครับก็จะมีรถเป็นรถรับส่งครับนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งครับนี่ตั๋ว เข้าชมพระบรมมหาราชวังครับก็จะรวมในการส่วนของการแสดงโขนครับที่โรงละครศาลาเฉลิมกรุงนะครับช่วงบ่ายจะมีด้วยกัน3รอบครับบ่ายโมงบ่าย2โมงแล้วก็ประมาณบ่าย3โมงครับ3โมงครึ่งประมาณนี้ฮะ ก็ครับตั๋วเข้าชมสำหรับต่างชาติ500บาทครับก็จะมีอายุครับประมาณ1อาทิตย์ครับสำหรับการเข้าไป ดูโขนครับที่โรงละครศาลาเฉลิมกรุงครับแต่ว่าเขาจะงดแสดงครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ศาลาเฉลิมกรุง โอ้โหท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศนะครับในส่วนของบริเวณทางออกตรงนี้ นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งครับก็จะมาแต่ตอนเช้าครับประมาณ 8-9 โมงครับก็จะใช้เวลาในการอยู่ในส่วนของวัดพระแก้วแล้วก็พระบรมมหาราชวังครับประมาณเกือบๆ2ชั่วโมงได้ครับ ดูดิครับ ทะลักกันออกมาโอ้โหดูดิครับท่านผู้ชม กลุ่มที่ท่านผู้ชมเห็นในนี้คือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนส่วนใหญ่นะครับนี่ครับก็เขาคาดการณ์ว่าและเขาตั้งเป้าไว้ว่าในช่วง 13-17 นะครับจะมีชาวจีนเข้าประเทศไทยบ้านเราครับวันละ 30,000 กว่าหรือ 35,000 คนครับซึ่งปกติมันจะมีแค่ประมาณวันละ 10,000 กว่าคนฮะก็ถือว่าเขาคาดการณ์ได้ถูกต้องนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมาคึกคักมากๆครับในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี่ครับ หลายคนแนะนำว่าทำไมไม่ทำเป็นรอบๆครับในส่วนของการเที่ยวชมพระบรมมหาราชวังนี่ครับก็แอดมินก็ไม่มีความคิดเห็นนะครับ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับทางสำนักพระราชวังครับเขาจะมีการบริหารจัดการยังไงแต่ในส่วนของ ท่องเที่ยวรอบเช้าก็จะคึกคักในช่วงนี้ครับไม่กี่ชั่วโมงครับประมาณ9โมง8โมงถึงเที่ยงครับหลังจากเป็นช่วงบ่ายไปก็จะเริ่มซาลงแล้วครับ ขอบคุณนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่เที่ยวมาบ้านเที่ยวบ้านเราในช่วงนี้ครับเทศกาลวันหยุดยาวครับงานตรุษจีนนี่ฮะ เห็นการท่องเที่ยวแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคท่านผู้ชมรู้สึกว่าแบบประทับใจแล้วก็ดีใจนะฮะวันนี้อากาศอบอ้าวท่านผู้ชมไม่แน่ครับในช่วงบ่ายครับอาจจะมีฝนโปรยปลายลงมามั้งครับเพราะว่าดูจากพยากรณ์อากาศครับมันจะมีฝนตกครับ ในรอบๆกรุงเทพมหานครครับในช่วงบ่ายวันนี้ครับ โอ้ท่านผู้ชมให้ดู บริเวณประตูทางเข้าประตูมณีนพรัตน์ครับในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินมาทำงานช่วงเช้าจบไปแล้วครับก็เก็บภาพบรรยากาศในช่วงบ่ายท่านผู้ชมช่วงเช้าก็เยอะแบบนี้ครับช่วงบ่ายก็ยังเยอะเช่นเดิมดูดิครับอันนี้คือบริเวณทางเข้านะครับส่วนหนึ่งก็จะมีครับประชาชนพี่น้องชาวไทยด้วยครับที่มาถวายพระบรมศพครับของสมเด็จพระพันปีหลวงครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวแบบนี้ครับ โหวันนี้เหลือจะเชื่อจริงทุกคนวัดพระแก้วนี่คือแตกแตนมากดูดิครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาที่นี่ครับเป็นจุดหมายสำคัญครับที่จะต้องมาเยี่ยมชมพระบรมราชวังแล้วก็มากราบไหว้นะครับพระแก้วมรกตให้ได้ท่านผู้ชมดูดิครับความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาครับของพระแก้วมรกตต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งต่างชาติและคนไทยครับนี้ที่มาออกกันเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติครับบางคนครับมาครั้งแรกครับไม่ได้รู้ข้อมูลของการเยี่ยมชมครับก็อาจจะแต่งกายไม่สุภาพครับแต่งกางเกงขาสั้นแบบนี้ครับก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ก็เลยทำให้ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้คือเป็นที่ซื้อกางเกงแล้วก็เสื้อแขนยาวนะครับสำหรับคลุมครับก่อนเข้าไปชมด้านใน ท่านผู้ชมในส่วนของบริเวณทางเข้าตรงนี้ครับมันจะมีพัดลมให้บริการตามจุดต่างๆนะครับแต่ด้วยความที่อากาศมันร้อนมากๆท่านผู้ชมพัดลมมันก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากครับก็ยังดีกว่าไม่มีท่านผู้ชมนี่ฮะ วันนี้ก็ยังโชคดีท่านผู้ชมอากาศไม่ร้อนมากครับมี ร่มบ้างครับมีเป็นแบบครึ้มๆบ้างสลับกันไปครับ แต่ให้ดูคลื่นมหาชนคลื่นมนุษย์ครับที่มาเที่ยวที่วัดพระแก้วในช่วงวันนี้ครับอันนี้คือคิวในการรอซื้อตั๋วครับจำหน่ายตั๋วเข้าชมดูดิครับ แอดมินได้สอบถามเจ้าหน้าที่ครับทางสำนักพระราชวังเขาบอกว่าในช่วงนี้ครับประมาณตรุษจีนนี้ครับนักท่องเที่ยวก็จะเยอะเป็นพิเศษครับวันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าๆครับนี่ฮะ สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาที่นี่ท่านผู้ชมสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับต้องนี่ครับดื่มน้ำให้เพียงพอนะฮะแล้วก็นอนให้พักผ่อนเยอะๆครับ <laughs> มาเจออากาศที่บ้านเราครับยิ่งในส่วนของคนที่มันแออัดครับคนมันพลุกพล่านแบบนี้ท่านผู้ชมบางครั้งเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวครับเป็นลมนะครับหมดสติครับบ้างครับในส่วนของ วัดพระแก้วหรือว่าพระบรมราชวังครับ ดูดิครับท่านผู้ชมว่าวันหนึ่งเราจะมีรายได้เข้าในส่วนของ อันนี้ครับ สำนักพระราชวังเยอะแค่ไหนครับแต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าการ งานก่อสร้างงานซ่อมแซมทนุบำรุงที่นี่ครับต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเช่นกันนะครับเพราะว่าแต่ละที่แต่ละแห่งตรงนี้ท่านผู้ชมอายุก็200 ปีขึ้นไปครับการ สึกกร่อนนะครับความชำรุดเสียหายครับมีแทบจะทุกจุดท่านผู้ชมแอดมินเห็นในส่วนของทางกรมศิลปากรครับก็นี่ครับนำช่างเข้ามาบูรณะซ่อมแซมตลอดครับ เงินที่เข้าในส่วนของนี่ครับวัดพระแก้วหรือว่าพระบรมราชวังครับก็จะนำไปดูแลรักษาทนุบำรุงครับในส่วนของพระราชวังต่อไปครับท่านผู้ชม ข้อดีของการที่มีตั๋วแบบ QR code ก็คือมันไม่สามารถที่จะมาปลอมแปลงหรือว่าใช้ซ้ำกันได้นะครับอันนี้ครับบางคนนักเที่ยวบางคนก็หัวหมอนะท่านผู้ชมนี่ครับตั๋วใช้เสร็จแล้วก็เอาส่งให้เพื่อนต่อด้านนอกครับเพื่อจะมาเยี่ยมชมไม่ได้เด็ดขาดท่านผู้ชมสแกน QR code แล้วไม่สามารถจะเข้ามาได้ครับ ระบบมันจะบอกว่านี่ครับตั๋วอันนี้ใช้แล้วครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ครับเราไม่มีระบบนี้ครับนักท่องเที่ยวบางคนก็ลักไก่ครับนี่ฮะแต่ตอนนี้คือถือว่าเป็นระบบนี่ครับ การป้องกันแล้วก็การ ซื้อตั๋วที่ดีมากๆครับไม่ ให้นักท่องเที่ยวที่ฉลาดแล้วก็เอาตั๋วเดิมมาใช้ซ้ำครับนี่ครับในรอบต่อไปหรือวันต่อไปฮะ โอ้ท่านผู้ชมท่านไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้จริงๆน่าจะตลอดทั้งวันครับบรรยากาศน่าจะเป็นแบบนี้ไปจนถึง 3:30 นนะครับถึงเวลาปิดนะฮะ ท่านผู้ชมจะเอาจริงนะครับน่าเห็นใจชาวต่างชาตินะครับเฉพาะในทางโซนยุโรปครับต้องมาเจออากาศแดดๆร้อนๆแบบนี้ฮะ แต่ก็ทำงานได้ท่านผู้ชมนี่ครับในเมื่อมาแล้วครับนี่ฮะก็ต้องมานะครับมาชมให้ได้ จริงๆช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการมาเที่ยวชมพระบรมราชวังครับก็ประมาณช่วงเดือน กุมภามกราธันวาแบบนี้ฮะถ้าเกิดช่วงปลายเดือนกุมภาแบบนี้แล้วครับอากาศก็เริ่มจะอุ่นขึ้นร้อนขึ้นนี่ครับ
他从19岁就
ท่านผู้ชมวันนี้บรรยากาศในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะครับให้ดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยววันนี้ครับ ท่านผู้ชมบรรยากาศในส่วนของพระอุโบสถครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าพระแก้วมรกตครับเช้าวันนี้ทุกคนนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วฮะนี่ครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับพี่น้องชาวไทยที่เป็นเชื้อสายจีนแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนด้วยครับก็จะมาที่นี่กันเยอะมากกว่าหลายๆวันที่ผ่านมานะฮะ แอดมินจะให้ดูทางเข้านะครับนี่ครับทางเข้าหลักครับประตูมณีนพรัตน์ครับเช้าวันนี้ท่านผู้ชมให้ดูกรุ๊ปทัวร์ครับให้ดู
然后来过来这边来，帽子摘下来了，来，我们阿高的一起走。
ตามที่แอตตาหรือว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวครับเขาคาดการณ์ว่านะครับในช่วง 13 ถึง 17 เดือนกุมภาครับในช่วงตรุษจีนนี้ครับนักท่องเที่ยวจีนครับจะกลับมาครับจากปกติครับมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาวันละประมาณ 13,000 คนนะฮะแต่ในช่วง 3-4 วันนี้ครับในช่วงตรุษจีนนี้ครับเขาคาดว่า นักท่องเที่ยวจีนครับจะเข้าไทยครับวันละ 30,000 คนขึ้นไปครับก็น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าจากเท่าที่แอดมินสัมผัสดูแล้วก็มาสังเกตที่วัดพระแก้วครับนี่ฮะ กรุ๊ปจีนวันนี้เยอะมากท่านผู้ชมดูดิครับ เช้าวันที่ 17 นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับเป็นวันที่ท้องฟ้าครับมันครึ้มๆครับไม่แดดแดดไม่แรงมากครับอาจจะอบอ้าวครับแต่ไม่ค่อยมีแดดครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นวันที่นักท่องเที่ยวมาที่วัดพระแก้วครับ หนาตามากแล้วก็อากาศไม่อบอ้าวมากครับ ไม่แน่ใจว่าในช่วงบ่ายจะเป็นยังไงนะฮะ แต่เช้าวันนี้นะครับทุกคน กรุ๊ปมาเยอะมากนะฮะผมสอบถามเจ้าหน้าที่ครับนี่ครับวันหนึ่งครับเฉลี่ยที่นี่ประมาณ 20,000 คนขึ้นไปนะฮะ 20,000 25,000 ครับ เราเคยมีนักท่องเที่ยวเยอะสุดประมาณ 30,000 กว่า 40,000 ต่อวันนะครับ ก่อนโควิดนะฮะท่านผู้ชมแต่หลังจากโควิดครับก็นี่ฮะ ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้เราก็เห็นการท่องเที่ยวครับเริ่มฟื้นตัวแล้วครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนท่านผู้ชมครับเยอะมากยุโรปก็ยังคงมาเรื่อยๆครับยุโรปในช่วงสัปดาห์นี้2สัปดาห์นี้ฮะก็จะเป็นปิดเทอมครับทางประเทศฝรั่งเศสครับแล้วก็ทางประเทศฮอลแลนด์นะฮะก็จะมีกลุ่มขนาดใหญ่ครับเดินทางมาที่ไทยบ้านเราครับในช่วงนี้เช่นกันครับ หน้าบริเวณของพระอุโบสถตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นที่มานะครับจุดธูปไหว้พระนะครับขอพรพระแก้วมรกตครับแล้วก็จะมีเป็น อ่าง น้ำมนต์ครับทุกคนนะครับเป็นโถน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับนะครับทุกคนก็จะมาปรับพรมน้ำมนต์ครับตรงนี้ด้วยเช่นกัน วันนี้วันตรุษจีนนะทุกคนต้องเที่ยวต่างชาติต้องซื้อบัตรเข้าชมนะครับคนละ500 บาทนะครับไม่ได้เปิดฟรีนะครับ แอดมินมาที่วัดพระแก้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมมีนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งเป็นชาวยุโรปครับ เป็นลมครับในส่วนของด้านหน้าทางเข้าพระอุโบสถครับเพราะว่าวันนั้นอากาศมันร้อนอบอ้าวมากมันครึ้มมากแล้วก็อากาศมันไม่โฟลว์ท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญที่ในส่วนของ อุโบสถเนี่ยท่านผู้ชมไม่มีพัดลมนะครับให้กับนักท่องเที่ยวครับก็เลยทำให้นี่ครับนักท่องเที่ยวที่เป็นทางโซนยุโรปครับที่เดินทางมาไกลๆครับอาจจะนอนน้อยครับอาจจะดื่มน้ำน้อยครับทำให้ครับเป็นลมขึ้นมาเนี่ยครับต้องระมัดระวังครับเวลาที่เรามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่บ้านเราครับนี่ครับไกด์จะต้องให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวว่าควรจะนอนให้เต็มที่แล้วก็ดื่มน้ำให้พอนะครับทุกคนก่อนจะมาที่บ้านเราในช่วงนี้ครับ ตั้งแต่กุมภาเป็นต้นไปมีนาเมษาทุกคนอากาศที่บ้านเรามันจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วครับ
我们的鞋子是放在钟楼旁边，出来呢，你们就穿了鞋子，就是自由发挥、自由拍照了哈。拍照只有一个要求。
โอ้ท่านผู้ชมให้ดูความคึกคักของที่นี่ฮะ จริงๆพระบรมมหาราชวังครับพื้นที่ไม่ได้แคบนะท่านผู้ชมกว้างมากนะครับแต่พอนักท่องเที่ยวมากันเยอะๆแบบนี้ทุกคนมันดูแคบดูคับแคบไปถนัดตาเลยครับ อันนี้คือในส่วนของที่วางรองเท้าครับก่อนที่จะเข้าไปนี่ครับเยี่ยมชมครับพระแก้วมรกตซึ่งอยู่ด้านในพระอุโบสถตรงนี้ฮะ ให้ดูว่าคลื่นมนุษย์วันนี้เยอะแค่ไหนครับท่านผู้ชม เหลือจะเชื่อจริงท่านผู้ชมนะครับฤดูท่องเที่ยวบ้านเราจริงๆเอาจริงๆถ้าเห็นแบบนี้ตลอดทั้งปีนี้คือเราคิดว่ามันไม่มี low season แล้วนะครับจริงๆแล้วมันครับมันมีแค่ช่วงที่ท่องเที่ยวเยอะมากที่สุดแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะ เป็นเรื่องปกติครับนี่ฮะอย่างวันนี้ท่านผู้ชมวัดพระแก้วหรือว่าพระบรมราชวังครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากที่สุดครับดูดิครับอันนี้คือศาลารายนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่านักแขกครับก็จะนั่งกันตรงนี้เลยครับเพราะว่าอากาศวันนี้มันร้อนมากจริงๆนะครับก็ไกด์ก็จะนั่งอธิบายกันตรงนี้เลยครับ มีบางคอมเมนต์บอกว่าทำไมมัคคุเทศก์ไกด์ครับไม่พาท่องเที่ยวไปที่อื่นก่อนเอาจริงๆในแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครวัดที่สำคัญก็จะมีแค่วัดพระแก้วครับวัดโพพระบรมราชวังครับวัดอรุณครับนี่ฮะซึ่งในส่วนของวัดโพวัดอรุณมันก็เยอะเช่นกันฮะท่านผู้ชมนี่ฮะก็ต้องทำใจครับเวลาจะมาในช่วงที่เทศกาลแบบนี้หรือว่าช่วงที่เป็นฤดูท่องเที่ยวฮะ จริงๆถ้าไม่ใช่งานตรุษจีนนี่ครับการท่องเที่ยวก็คงจะไม่เยอะแบบนี้ครับแต่ว่าในช่วง 3-4 วันนี้เป็นงานช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ประกอบกับกลุ่มท่องเที่ยวครับก็ยังคงมาเรื่อยๆครับนี่ครับทางโซนยุโรปหลายประเทศครับก็ยังคงหลั่งไหลมาที่บ้านเราครับเพราะว่าหลายประเทศครับ หิมะครับพายุหิมะแล้วก็อากาศที่มันหนาวเย็นครับติดลบหลายองศาครับเขาก็เลือกที่จะมาที่ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีความอบอุ่นครับนี่ฮะ ชมแต่ที่น่าสงสารและน่าเห็นใจก็คือเด็กแล้วก็คนแก่ครับที่ต้องมาเจออากาศร้อนแบบนี้ฮะนี่ครับ นักท่องเที่ยวจะต้องนี่ครับดื่มน้ำเยอะๆทุกคนนะต้องนำน้ำดื่มมาด้วยแล้วก็ อาศัยครับนี่ครับต้องมีหมวกแล้วก็มีครีมกันแดดป้องกันตัวเองครับพกร่มมาด้วยก็ดีท่านผู้ชมแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ครับก่อนจะมาเที่ยวกรุงเทพวัดพระแก้วครับในวันรุ่งขึ้นนี่ครับ ชมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถครับในช่วงเที่ยงวันนี้ครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆท่านผู้ชม ท่านมินเคยเจอบรรยากาศแบบนี้ครับในช่วงก่อนโควิดนะฮะ หลังจากโควิดผ่านมาครับเราแทบจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยครับอันนี้คือจริงๆจะบอกว่าในครั้งแรกในรอบหลายๆปีครับที่บรรยากาศนักท่องเที่ยวครับล้นวัดพระแก้วแบบนี้ครับดูอันนี้คือบริเวณทางเข้าชมนะฮะ ว่านักเที่ยวเยอะแค่ไหน โอ้โห ดูครับ ท่านผู้ชมให้ดูบริเวณจุดทางออกครับนี่ครับไปยังพระบรมมหาราชวังครับ ก็นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> คิวยาวแล้วก็แน่นเช่นกันดูดิครับ
Ou mon téléphone, une caméra.
ชมว่าในส่วนของวัดพระแก้วแน่นแล้วครับในส่วนของพระบรมมหาราชวังก็ <laughs> ไม่ต่างกันเลยครับให้ดูคิวครับ ท่านผู้ชมครับถึงอากาศจะร้อนมากๆคนแน่นมากแค่ไหนครับแต่ feedback ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าท่องเที่ยวเฉพาะทางโซนยุโรปครับเวลาที่เราจบทริปครับของการมาเที่ยวชมพระบรมราชวังครับสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขา มี feedback ก็คือเขาว้าวเขารู้สึก Amazing มากกับสิ่งที่เขาได้เห็นที่ ในส่วนของวัดพระแก้วแล้วก็พระบรมราชวังครับ ก็ไม่แปลกใจทุกคนเพราะว่าสิ่งก่อสร้างทุกอย่างนี่นะครับทุกคนนะครับเราสร้างด้วยความประณีตครับเป็นศิลปะนี่ครับของไทยแท้นี่ฮะ งานสถาปัตยกรรมครับสิ่งก่อสร้างที่นี่ครับมันหาที่เทียบที่ไหนไม่ได้ครับในโลกใบนี้ฮะนักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าแบบนี้ฮะถึงมันจะร้อนมันจะเยอะแต่ว่ามันก็คุ้มทุกคนที่จะต้องมาเห็น สิ่งสวยๆงามๆแบบนี้ครับที่บ้านเราแบบนี้ฮะ ท่านผู้ชมก็ยังดีนะครับในส่วนของนะครับพระบรมราชวังครับก็ยังมีนะครับเป็นที่นั่งนะครับนี่ฮะมี พัดลมแล้วก็นี่ครับมี หลังคานะครับให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักครับนี่ครับหลังจากจบทัวร์แล้วครับนี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาเก็บภาพบรรยากาศครับอันแสนจะคึกคักวุ่นวายสุดๆครับเช้าวันนี้จนถึงเที่ยงครับในส่วนของพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วให้ดูบรรยากาศครับสุดจริงๆวันนี้นะฮะนักท่องเที่ยวทั้งยุโรปทั้งเอเชียทั้งชาวจีนวันนี้เยอะจริงๆครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่บรรยากาศท่องเที่ยวคึกคักมากๆครับแต่แอดมินแนะนำว่าใครจะมาเที่ยวครับคนไทยครับก็ขอให้มาหลังจากวันนี้วันสองวันครับเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนเยอะมากครับนี่ฮะยังอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองครับเทศกาลตรุษจีนครับนี่ฮะ หรือว่าใครจะมาที่นี่ครับก็แนะนำครับพกร่มมาด้วยครับน้ำดื่มครับทุกคนแล้วก็นี่ครับครีมกันแดดครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการรับชมวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอให้ทุกคนครับมีความสุขในวัน ตรุษจีนวันนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนครับมีความสุขในวันตรุษจีนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ